สวัสดีครับพบกับผมพี่เก่ง chanal นะครับผมวันนี้ผมก็อยู่ในวัดเนาะในวัดนอกเออไอ้เขาเรียกอะไรตำบลกระโทกอำเภอโชคชัยเนี่ยครับจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเองนะครับผมเออผมก็เลยมาแวะมาทำบุญทำทานเนี่ยเนาะเออก็เลยเออเอาทำบุญเสร็จแล้วเออปล่อยนกปล่อยปลาเสร็จแล้วก็เออมามาช่วยคนเฒ่าซื้อขนมขนมจักอย่างเนาะนี่เขาขายขนมถังแตกครับท่านผู้ชมผมจะพาทุกคนมาเออมากินขนมถังแตกใครเคยกินบ้างครับขนมถังแตกตาครับขายอันจักบาทตาอันจักบาทยี่สิบบาทเอาอันหนึ่ง
กินไปเลย
ครับผมเนี่ยละยี่สิบบาทท่านผู้ชมนี่ขนมถังแตกถังแตกโบราณบ้านเองนะครับนี่ใครเคยกินไหมนี่ขนมถังแตกอันละยี่สิบบาทท่านผู้ชมนะโอ้น่าจะอร่อยนะครับเนี่ยตาแกนั่งอยู่คนเดียวก็เลยช่วยแกซื้อดีกว่าเอาอ่ะครับตานี่เด้ออ่าครับขอบคุณครับผมนี่ครับได้มาแล้วยี่สิบบาทช่วยช่วยแกซื้อแกนั่งเหงาเลยเนี่ย <laughs> ตอนนี้คนก็ยังไม่ค่อยเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับเดี๋ยวจะลองกินดูเนาะเออขนมถังแตกถังระเบิดนี่เลยโอ้กินกันสดๆเลยครับท่านผู้ชมนี่เห็นหน้าผมไหมเนี่ยโอ้อืมอืมอืมอร่อยขนมถังแตกครับท่านผู้ชมคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละก็แวะมามาวัดก็เลยมาถ่ายนี่ขนมถังแตกมาซื้อขนมขนมอ่าขนมโบราณขนมคนไทยนะท่านผู้ชมนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพี่เก่ง chanal ด้วยนะครับเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ